ขออำนวยพรทุกๆท่าน โครงการบรรพชาอุปสมบทมหาวชิราโพธิ ซึ่งปีนี้เป็น รุ่นที่สามที่จัดบวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และอุปสมบทที่วัดไทยพุทธคยา โครงการนี้เป็นมาอย่างไร ก็ด้วยดำริของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อรองสมเด็จ พระพรหมวชิระโพธิวงศ์เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยา หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ที่ท่านปรารภเหตุว่า พวกเราพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เป็นต้นไม้ ที่อยู่คู่กับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นสหชาติ ของพระพุทธเจ้าหนึ่งในเจ็ดอย่างก็มีเหลืออยู่อย่างเดียวคือต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งปรารภเหตุเมื่อปีก่อนว่าครบหนึ่งร้อยสี่สิบหกปี ทำอย่างไรเราจะได้นำกุลบุตรกุลธิดาที่เข้าถึงพระพุทธเข้าถึงพระธรรมเข้าถึงพระสงฆ์ นำมาบรรพชาอุปสมบทใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ปรารภเหตุว่าคนทุกคนมาบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมมาบูชา แต่ทำยังไงให้คนเป็นๆเนี่ย นำหัวใจมา ถวายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็เลยให้ชวนกุลบุตรกุลธิดามาบวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อสักการะ หน่อพระศรีมหาโพธิ์ ที่เหลืออยู่หน่อเดียวเป็นตัวแทนองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกันนั้นปรารภเหตุว่าในปีข้างหน้าเนี่ยเป็นปีที่พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เจริญพระชนมายุเจ็ดสิบสองพรรษา เราเป็นพระธรรมทูตไทย ที่อยู่ในใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านในประเทศอินเดีย ทำอย่างไรที่จะตอบแทนและลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านก็เลยอยากจะจัดอุปสมบท เลยเชิญชวน กุลบุตรกุลธิดามาบวชที่ประเทศอินเดียใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยจัดครั้งละหนึ่งร้อยแปดรูปคน ฉะนั้นแต่ละครั้งเนี่ยจะมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดรูปคน ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สาม กุลบุตรกุลธิดาหรือประชาชนชาวพุทธไทยเนี่ย เรียกว่าเห็นความสำคัญของการบวช อุปสมบทใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตลอดสิบวันที่อยู่ที่ประเทศอินเดีย ซึ่งโครงการเราจะเริ่มแรกที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางที่ดูแล ชาวพุทธไทยก่อนมาแสวงบุญก็จะเริ่มต้นที่นั่น ซึ่งที่นั่นมีพระมหาเจดีย์พุทธคยาและพระพุทธเมตตาที่จำลองจากแดนพุทธภูมิไป วันแรกจะจัดให้มีพิธีโกนผมปรงผมณวัดสุวรรณภูมิ วันที่สองก็เดินทางมาอุปสมบทที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และเดินทางจาริกธรรมแสวงบุญตามจุดต่างๆ สี่สังเวชนียสี่สถานตามรอยบาทพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากครบสี่สังเวชแล้วก็จะให้ไปลาสิกขา ที่ประเทศไทย โดยพร้อมกันนั้นว่า ทุกท่านได้ฝึกสวดมนต์ ฝึกปลุกเสกตัวเอง แล้วหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วก็จะพาทุกท่านไปสวดมนต์ที่วัดพระแก้วเพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งหมดเก้าวันทั้งบินไปและบินกลับ เรียกว่าเป็นโครงการที่ครบสมบูรณ์ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ให้แสดงถึงความเป็นชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็คือชาติไทย ร่วมกับ อินเดีย มาบวชที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นการนำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ในแดนพุทธภูมิ ฉะนั้นการเดินทาง ของพระที่อุปสมบทใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตามจุดต่างๆที่ทุกท่านเห็น ทั้งสี่สังเวยไม่ว่าจะเป็นที่ ประสูติที่ประเทศเนปาลตรัสรู้ที่พุทธคยา แสดงปฐมเทศนาที่พาราณสีและสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ซึ่งมีวัดสำคัญสำคัญที่รองรับการอบรมพระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ให้เข้าถึงซึ่งพระธรรม หรือการปฏิบัติแบบพระภิกษุสงฆ์แบบโบราณ ก็เลยทำให้คนที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็เข้าถึงมากยิ่งขึ้น ถ้าถามว่าทำไมต้องมาบวชอินเดีย ก็ต้องบอกว่าการบวชที่เมืองไทยก็ดี การบวชที่ ประเทศอินเดียก็ดี มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน เข้าถึงพระพุทธเจ้า เข้าถึงพระธรรมเจ้า เข้าถึงพระสงฆ์เจ้า ได้เหมือนกันหมด เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเหมือนกันหมด บวชที่ประเทศอินเดียมีความพิเศษยังไง ได้เดินตามรอยบาทพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และสถานที่นี้เป็นสถานที่ จุดกำเนิดของการบวชในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นความปีติหรือความสุขทางใจที่ได้เกิดขึ้น ก็ถือว่า เป็นปิติมงคลยิ่งขึ้น และการบวชมหาวชิราโพธิ ที่สำคัญที่สุดของชาวพุทธไทย หรือชาวไทยก็คือได้บวชถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยในแดนพุทธภูมิก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ฉะนั้นญาติโยมส่วนหนึ่งที่มาบวชที่นี่นอกจากศรัทธาในองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ต่างคนต่างรวมตัวรวมใจกันเพื่อที่จะมาบวชในอินเดียแล้วถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักสูตรที่สำคัญที่สุดที่บ่งบอกให้เห็นได้ว่าการบวชมหาวชิราโพธิคือการบวชถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ฉะนั้นการเดินทางหรือการทำงานของพระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย ตามดำริของหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลคือ หลวงพ่อพระพรหมวชิระโพธิวงศ์ได้เห็นความสำคัญของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่จะต้องตั้งอยู่ในต่างประเทศและประกาศให้ต่างประเทศนานาศาสนาได้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยไม่ธรรมดาชาวพุทธไทยไม่ธรรมดา นำวัฒนธรรมประเพณี ของชาวพุทธไทยมาเผยแผ่ในประเทศอินเดียให้นานาอารยประเทศได้รู้ ในการอุปสมบทโครงการรุ่นที่สามในการครั้งนี้ก็มี บุคคลสำคัญท่านชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ท่านได้เข้ามาอุปสมบทในโครงการนี้ด้วย ซึ่งได้รับฉายานามทางพระพุทธศาสนาว่าทิตะภละโพธิ นี่คือความสำเร็จของโครงการมหาวชิราโพธิว่า ได้มีบุคคลสำคัญในประเทศไทยและเกี่ยวเนื่องกับศาสนาเห็นความสำคัญของการอุปสมบทในการครั้งนี้ก็เข้ามาร่วมอุปสมบทและปฏิบัติวิถีตามพระภิกษุในพระพุทธศาสนาด้วยและต้องขอบคุณอย่างสูงยิ่งก็คือ ท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นนารีที่เดินทางมาพร้อมกับพระสงฆ์ด้วยก็ถือว่าเป็นการบวชถือพรหมโพธิรักษาศีลแปดตลอดทั้งโครงการที่ท่านติดตามดูแลและให้กำลังใจพระที่อุปสมบทในโครงการมหาวชิราโพธิรุ่นสามนี้ ในการอุปสมบทโครงการมหาวชิราโพธิในการครั้งนี้ ยังความปีติ ปลื้มใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมอุปสมบทและผู้ที่เข้าร่วมบวชเป็นพรหมโพธิ ก็คือได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรจีวรสำหรับอุปัชฌาย์และพระราชทานผ้าไตรจีวรสำหรับผู้บวชทุกๆท่าน ถือเป็นมิ่งมงคลและความปลื้มปิติของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านที่มาบวชในการครั้งนี้ ฉะนั้นจึงขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์และผู้สนับสนุนทุกๆท่านที่เห็นความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิ เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการบำเพ็ญบุญในการครั้งนี้ บุญทั้งหลายที่ได้สะสมมาตั้งแต่ต้นจดปลายของพระนวกะโพธิตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สาม ต่างคนต่างน้อมอกน้อมใจถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และพร้อมกันนั้น ต่างได้สาธยายมนต์ทุกบท ที่เป็นมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาจากพระโอษฐ์ ขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ตลอดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ที่พระสงฆ์ได้สาธยายมนต์บุญเหล่านี้ส่งผลถึงประเทศไทยยังความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นตลอดกาลทุกเมื่อ ฉะนั้นบุญในการครั้งนี้สำเร็จและเป็นที่ปีติอันยังให้เกิดความสุขแก่ทุกๆคนทุกๆท่านขอเจริญพร